เป็นเพียงแค่คนเคยรักแต่พออดีตคนรักอย่างสาวเป้ยปานวาดเหมณีกำลังเดือดเนื้อร้อนใจกับความรักครั้งล่าสุดที่เริ่มสั่นคลอนหนุ่มอาอานะสิริชุมแสงเลยมีชื่อเข้าไปเอี่ยวด้วยซะงั้นว่าสาเหตุที่ทำให้แก้วรักของเป้ยและเต็มต้องร้าวเป็นครั้งที่สองนั้นก็เพราะแฟนเก่าคนนี้นี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อพ่อชักสรรหาคนในเครื่องแบบมาประเคนให้ถึงปากของสาวเป้ยเจอเมาส์แบบนี้หนุ่มอาถึงกับงงเพราะไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนและปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เคยหานายทหารคนไหนมาเสิร์ฟให้สาวเป้ยแน่นอนแถมไม่ได้ติดตามข่าวอีกต่างหากว่าหัวใจของคนเคยรักกำลังบอบช้ำซึ่งตนก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นบุคคลที่สามแต่ฝากคำแนะนำในฐานะเพื่อนว่าอยากให้ทั้งเต็มและเป้ยหันหน้าเข้าหากันแล้วพูดคุยเพื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้ลงตัวค่ะ
ไม่มีครับไม่มีเลยไม่อันนี้เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีมีใครเข้ามาแล้วก็อาก็ไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นพ่อสื่อ หรืออะไรไม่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 ได้ยุ่งเรื่องเรื่องนี้เลยครับโอ้ยมีเป็นทหารแต่งงานมีลูกแล้วครับเพื่อนอา <laughs> เป็นทหารมีคนหนึ่งคืออาก็โทรไปหาหาหาเป้ยบอกว่าเฮ้ยยืมยืมเกมเล่นหน่อยตอนนี้บีบีหายแล้วเบื่อมาก เวลาไปไหนมาไหนก็เบื่อก็ไม่ไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยครับก็เลยยืมเกมมาเล่นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แฟนคลับโทรไปนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวนัดกันเองแล้วกันว่าจะเอาไปไปเอาให้ที่ไหนอะไรกันยังไงอ่ะคืออาไม่ไม่พยายามไม่ไปเจอดีกว่าไม่เลยครับไม่ไม่เลยนะเงียบใช่ แม้แต่ เอ่ยถึงก็ไม่มีคือคืออันนี้อาก็รู้เองว่า รู้เมื่อกี้เลยอานึกว่ามีอะไรของอาอีกเออจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของอา <laughs> ครับก็คุยกันเยอะๆดีกว่าครับก็แบบว่า เอ้ยแต่ว่าจริงๆก็มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของของเขาทั้งสองคนเนี่ยนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจก็อยากจะให้ คุยกันดีๆถ้าเกิดแบบว่าเลิกกันไปแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันก็ได้เหมือนเหมือนเหมือนกับอากับ
ยืนยันชัดเจนว่าไม่คิดจะเป็นพ่อสื่อพ่อชักอะไรทั้งนั้นไม่รู้ว่าหนุ่มเต็มได้ยินแบบนี้แล้วจะใจชื้นขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะแต่อย่างว่าเรื่องความรักขึ้นอยู่กับคนสองคนถ้าเดินจูงมือต่อไปด้วยกันไม่ได้วันหนึ่งก็ต้องจบยังไงเอาใจช่วยทั้งหนุ่มเต็มและสาวเป้ยให้ผ่านอุปสรรคไปได้กันแล้วกันค่ะ